ตลอดเส้นทางชีวิตของผมเนี่ยได้พบเจอผู้คนมากมาย หลากหลายเรื่องราว ถ้าเลือกได้ทุกคนมุ่งหวังที่อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย บนทางเดินที่ราบเรียบ ไม่เจ็บปวด แต่วันนี้ผมเปิดโอกาสการเรียนรู้ของตัวเอง เพื่อพบเจอวิถีของผู้ที่ถูกเลือกที่จะแตกต่าง คนคนนี้เลือกที่จะมีความสุขบนความเจ็บปวด ความเสี่ยง และความงดงามของการเคลื่อนไหวที่ส่งทอดจากกรรมพันธุ์ความกล้า เรื่องราวของวิชาการต่อสู้ที่โลดแล่นอยู่ในวงการภาพยนตร์ การส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสานต่อบทบาทการเป็นสตั๊นท์แมนมืออาชีพ ให้ลูกชายได้เป็นผู้พัฒนาและผลักดันให้เรื่องราวของสตั๊นท์แมนเมืองไทย ยังคงได้รับความนิยมในวงการภาพยนตร์โลก และตอนนี้ทุกวิชาที่ได้รับจากบิดาผู้ล่วงลับ ก็กำลังโลดแล่นเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง จากพลังของลูกชายที่รักผู้นี้ ชายที่มีชื่อว่าตองกฤษณะลาดพันนา ลูกชายของตำนานนักบู๊เมืองไทย พันนาฤทธิไกร ตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่สร้างขึ้นมาโดยคนที่หลงรักภาพยนตร์แอคชั่นนะครับ อาพันนาฤทธิไกรครับ ที่แห่งนี้เหมือนเป็น academy ที่สร้างสตั๊นท์แมนหรือว่าดาราแอคชั่นให้กับประเทศไทยมากมายนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาพันนาเขาจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ว่าที่แห่งนี้ก็ยังขับเคลื่อนไปด้วยความหลงใหลในแอคชั่น เสียงแห่งการฝึกซ้อมเนี่ยมันไม่เคยหยุดลงเลยครับผม นี่ทำอะไรกันอยู่ครับ ซ้อมเหรอครับ
อันนี้เขาซ้อมคิวแอคชั่นเพื่อที่จะเอาไปใช้ในหนังครับ
โอ้โห ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ที่ตรงนี้เปิดมา8 ปีแล้วครับ
อย่างที่นี่ routine การซ้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ปกติเวลาซ้อมมาพวกเด็กๆเขาเข้ามาเขาก็จะมาอันดับแรกเลยคือต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนเสร็จแล้วก็เขาก็จะ warm up กัน แล้วก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเขาจะซ้อมอะไรกันเช่นวันนั้นเขาอาจจะซ้อมดาบกันก็ได้ หรือวันนั้นเขาอาจจะซ้อมตีลังกากันหรือวันนั้นเขาอาจจะซ้อมเข้าคิวแอคชั่นกัน
อย่าง basic พื้นฐานครับ ถ้าสมมติว่าผมเป็น
ครับ
stunt ใหม่อยากมาฝึกที่เนี่ยเบื้องต้นทำอะไรบ้างครับ
ถ้าจะเป็น stunt เลยเบื้องต้นเราจะดูสภาพร่างกายก่อน เช่นแบบว่ามีโรคประจำตัวไหม
อ่าฮะ
เคยบาดเจ็บตรงไหนมาก่อนเคยกระดูกหักตรงไหนมาก่อนอะไรเงี้ยครับเราก็จะดูพวกเรื่องพวกนี้ก่อนแล้วเราค่อยจะมาปรับวิธีการซ้อมให้เข้ากับคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับเราจะมีตารางการฝึกที่มันเป็นแบบทุกคนต้องทำได้
อ่า อืม อืม อ่า
จะมี basic การต่อสู้ basic การฟันดาบ
อืม
basic การตีลังกาทุกคนจะได้ผ่านการซ้อมทุกอย่างหมด
อืม ครับ แล้วความพิเศษของสตันท์แมนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
น้องๆ stunt หรือว่ารุ่นพี่ stunt แต่ละคนเนี่ยเขามีความแตกต่างกันในตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อย่างบางคนเขาก็เป็นนักดาบมาก่อนบางคนเป็นเทควันโดมาก่อน
อืม
บางคนเป็นนักมวยจริงๆมาก่อนก็มีแต่ว่าแต่ละคนอ่ะเขาจะถนัดด้านไหนเขาจะเก่งด้านไหนอันนั้นก็แล้วแต่คนเช่นผมเนี่ยชอบฟันดาบมากผมก็จะเน้นฟันดาบเป็นหลักแต่ว่าเรื่องตีลังกาเรื่องการต่อสู้อื่นๆก็ต้องทำได้
อืม อืม อ่า นี่ก็เหมือนกับว่าอย่างว่าหนังบางเรื่องต้องการความพิเศษจากที่นี่ที่นี่ก็จะมี specialist ของ stunt แต่ละด้านทั้งด้านฟันดาบด้านการต่อสู้อะไรเงี้ยก็จะมี
ใช่ครับ
ว่าอ๋อ
ใช่ครับ ท่าเตะท่าต่อยก็รวมเป็นการ warm เลย การน้อง warm
ผมเล่นกีฬา free running มาก่อน พวกปีนป่ายตีลังกา10 กว่าปีที่แล้วที่อนันต์อันวานำเข้ามาที่ปีนตึกอะไรพวกนี้อย่างเช่นช่วง B13 เลย ผมชอบก็เลยไปฝึกตาม แล้วก็เลยมีพื้นฐานเรื่องของการวิ่งการตีลังกาพวกยิมนาสติก ด้วยตัวของผมแล้วคือเป็นคนชอบอะไรที่แบบมันท้าทายไม่จำเจ ผมว่า stunt นี่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์
พอได้มาเจอกับพี่ตองไปเจอที่องค์บาก Live Show เพราะว่าผมเข้าไปเป็น stunt ที่นั่นครั้งแรกก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสู้ต่างๆเขาจะสอนหมดแล้วพอจบจากตรงนั้นมาก็ออกมาเป็น stunt ข้างนอกพี่ตองก็จะมีงานเรื่อยๆมาให้เราแบบไปทำกับแกตลอดเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าของพวกผมก็ได้แต่เป็นหัวหน้าที่แบบไม่ได้สั่งนู่นสั่งนี่ให้ไปทำนู่นทำนี่ไม่จำเป็นจะต้องมากับเขาตลอดเขาอยากเห็นทุกคนได้ดีหมด
ไหนๆมาที่นี่แล้วเนี่ยผมก็ต้องลองสักหน่อยครับ ความใฝ่ฝันผมเลยแอคชั่นเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนมาแล้วขออนุญาตครับขออนุญาตฝึก ด้วยคนฮะ basic
ได้เลยครับได้เลยครับเป็นหมัดก่อนแล้วกันนะครับเริ่มที่หมัด
หมัด ครับ
step แรกเลยนะฮะ คือเราจะให้ timing ระยะต่อกันก่อน อย่างนี้เวลาพี่ต่อยผมมามันจะไม่ถึงคนนี้จะถูก
ครับ
save ด้วยเวลาต่อยถ้าผมออกไปเลยพี่จะไม่เห็นหมัดผมออกไปแต่ถ้าผมฮึบพี่จะรู้แล้วว่าผมออกหมัดมันเป็นการให้สัญญาณกันด้วย
ไม่เห็น ให้คิวก่อน
ครับผมใช่อันนี้เป็น
ผมยืนไงก่อน
ยืนเหมือนเป็นฐานมวยปกติเลยครับ
กว้างหรือว่าไม่กว้างครับ
ถ้าสรีระพี่ตัวสูงพี่จะยืนกว้างนิดนึงเพื่อให้ฐานมันแน่นขึ้นแล้วเวลายืนข้างหลังจะเปิดปลายเท้า
อ้าวเหรอ
เพื่อให้สืบออกได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้นะฮะพี่อย่างดูที่พี่มุมที่พี่มองนะฮะ
ครับ
ถ้าผมต่อยไปตรงนี้พี่จะเห็นว่ามันโหว่
เห็น
แต่ถ้าผมต่อยเลยไปตึ้ม แล้วคนนี้จะช่วยรับ act
อ่า
ต่างหากคนที่เป็น stunt
โอเค
เดี๋ยวสมมติก่อนรับ act หน้าฮึบตึ้ม มันจะดูเหมือนโดน
อ๋อครับ
ใช่ สมมติช่างภาพอยู่ตรงนี้ครับอยู่ line center เลย
อ่า
สมมติผมจะต่อย ถ้าต่อยอย่างนี้เห็นไหมพี่จะโหวแต่ถ้าผมต่อยเลยไปฮึบตุ้ม มันจะโดนเต็มๆเลย
เฮ้ย
ตุ้ม ประมาณนี้
อ๋อ
นี่
โอเค
คือเล่นลายแอคชั่นใน หนังใน
ครับโอเค
movie ต่างๆ
ครับตองพูดถึงอาพันนาครับถ้าให้พูดแทนคุณพ่อและแนะนำให้คนอื่นฟังเนี่ยคุณอาพันนาคือใครครับ
ครับผม คุณพ่อจริงๆแล้วก็เป็นคนช่างฝัน
อืม
ถ้าจะให้พูดถึงพ่อนะครับเขาเป็นคนช่างฝันเขามีความฝันหลายแบบเขามีความฝันว่า
อืม
อยากจะให้นำศิลปะความเป็นไทยนะครับไปสู่สายตาโลก แล้วก็มีความฝันอยากจะทำหนังเป็นของตัวเอง
อ่าฮะ ครับ
ที่ไปติด box office ที่อเมริกา
โอ้
ซึ่งหลายๆอย่างเขาก็ได้ทำตามความฝันสำเร็จแล้วด้วยครับ
โอ้ยคุณอาพันนาเขาสนใจเรื่องต่อสู้ตั้งแต่แรกปะครับเป็นแอคชั่นแต่แรกเลยไหม
ใช่ครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นคนชอบดูหนังเขาเป็นคนชอบการแสดงโดยที่แบบเขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
ใช่ตอนเด็กๆตอนที่เขาอยู่บ้านนอกเวลาเขาทำไร่ทำนาเสร็จหรือเรียนหนังสือเสร็จเขาก็จะหนีปู่หนีย่าผมไปดูหนังกลางแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอหนังเฉินหลงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเจอหนังบรูซลีก่อนพอเห็นบรูซลีปุ๊บชอบเลยแล้วก็พยายามเลียนแบบเขาอะไรเงี้ย
โหเข้าใจเลยผมว่ายุคนั้นก็หลายคนก็เป็นนะฮะเห็นบรูซลีแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตอนเด็กๆนี่ตองกับคุณพ่อนี่สนิทกันไหม
จริงๆผมกับพ่อไม่สนิทกันมาก
อ้าว
ใช่เพราะว่า พ่อเขาจะมาทำงานกรุงเทพบ่อยถ้าพ่อไม่ทำงานกรุงเทพพ่อก็จะไปออกกองถ่ายหนังของตัวเอง
อืม อ๋อ
ซึ่งเราก็จะไปโรงเรียนอยู่บ้านรูทีนเราก็จะประมาณนี้มันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันเวลาถ่ายหนังเขาก็จะไปตาม
อืม อ๋อ
location ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างไปกรุงเทพบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม โหเมื่อก่อนนี้ถ่ายกันนานไหมครับถ้าออกกองที
ถ้าเป็นหนังสายของพ่อเองที่เขาทำอะครับอาจจะประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนเพราะว่า budget มันไม่ได้เยอะหนังสายเนี่ยก็จะเป็นหนังที่จัดทำกันเองในภูมิภาคต่างๆเช่นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้อะไรเงี้ยครับพ่อผมก็จะเป็นสายอีสานเพราะพ่อผมอยู่ขอนแก่นก็จะเป็นหนังแบบเกี่ยวกับculture
โอ้โห อ๋อ อ่า อืม
ของอีสานอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อหนังสายโอเค
แล้วแต่เขาชอบแอคชั่นก็เลยเป็นแบบหนังสายที่เป็นแอคชั่น
อืม
ทีมงานของพ่อผมในหนังสายเนี่ยสมัยก่อนต้องอธิบายว่าเขาจะเอา
อืม
คนใกล้ตัวเอาพี่ชายบ้างเอาน้องสาวบ้างเอาญาติข้างบ้านเอาเด็กข้างบ้านเอาเพื่อน
อืม อ๋ออืม
แล้วเขาก็จะสอนในสิ่งที่เขารู้ที่ประสบการณ์ที่เขาได้ไปเรียนมาหรือไปทำงานมาจากกรุงเทพถ่ายทอดให้กับทุกคนในทีมงานที่เขาจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นหนังสายทุกคนทำได้ทุกอย่างครับ
อืม อ๋อ ทุกคนทำได้ทุกอย่างครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนึกภาพไม่ออก
พ่อเขียนบทด้วยกำกับด้วยแสดงด้วย
เล่นด้วยอ๋อ
เล่นเป็นตัวร้ายบ้างเล่นเป็นสตันท์บ้าง
อ่า
อย่างน้าบางคนเงี้ยเรื่องนี้เขาทำเสื้อผ้าเรื่องหน้าเขาเป็นพระเอก
ครับ เฮ้
ก็มี
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ตอนเด็กๆมีโอกาสได้ไปตามคุณพ่อไปในกองถ่ายอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โอ้ไปตลอดครับ
ผมอยากฟังบรรยากาศความสำเร็จของหนังแอคชั่นไทยยุคนั้นนะครับเช่นมันมีเรื่องอะไรบ้างมีใครเป็นดาราดังยุคนั้นบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าดังที่สุดที่เป็นหนังที่พ่อผมทำก็น่าจะองค์บากภาคแรกนี่แหละ
อ่า
เริ่มจากการที่พ่อเจอกับลุงปรัชญาปิ่นแก้ว แล้วเขาก็คุยกันแล้วก็มีไอเดียร่วมกันที่อยากจะทำหนังพ่อผมเขาเป็นคนที่อยากทำหนังแอคชั่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าลุงปรัชญาปิ่นแก้วเขาก็อยากจะมาทำหนังแอคชั่น
อ่า ยกระดับ
บ้างเหมือนกัน
อืมอืม
ใช่อะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้สองคนนี้เขามาเจอกัน
เราตื่นตาตื่นใจไหมเราว้าวไหมกับผลงานที่มันขนาดเนี้ย
ตอนทำไม่ว้าวเพราะเราเห็นบ่อยแต่ว่าเรามารู้ตอนโตแหละว่าทำไมมันถึงสำเร็จทำไมมันถึงโดนใจคนหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆซึ่งพ่อผมนี่เขาก็แบบ
อืม อ่า
happy มากกับหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นผลงาน
จาก
ของพ่อที่ ทำเกิน 100%
โอ้โห
ทุกอย่างที่เขาทำขั้นตอนของแอคชั่นนะครับ เขาทำมันละเอียดมากๆไม่ว่าจะเป็นการโปรแกรมฝึกซ้อมของพี่จา
อืมครับ
หรือว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์
อืม
ท่าทางในการทำงานแอคชั่น
อืม
ระยะเวลาในการซ้อมทั้งหมดนี้เกือบปี
อืม
เพื่อที่จะซ้อมแล้วค่อยถ่าย
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีแบบนี้ใช่ไหมครับหนังไทยแอคชั่น
ไม่มีครับ
วันนี้น่าจะเป็นจุดรวมผลงานของอาพันนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่เกิดมาลุยพี่เดียว
นี่เป็นเวอร์ชั่นของพี่เดี่ยว
นี้ อันนี้พี่จาเนี่ยครับนี่เขียนอะไรสุขสันต์วันเกิดมาลุยคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้พี่เขาทำมาให้ในตอนที่ครบรอบวันเกิดพ่อผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ปี49
ใช่ครับ
มีเขียนไว้ว่าผมสืบทอดเจตนารมณ์เจ้ามนุษย์เอ๋ยเจ้าหวังสิ่งใดนี่ใครพูดครับเนี่ย
นี่เขาน่าจะไปเอามาจากเพลง คิดว่านะใช่
อ๋อ นี่ก็เกิดมาลุยไหมครับแต่ว่าเป็นภาษาอะไรนี่ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นครับไปเข้าโรงฉายที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ครับพี่
โอ้เจ๋ง คนไฟบินนี่ก็พี่เดี่ยว
ใช่อันนี้พี่เดี่ยวเหมือนกัน
อันนี้น่าจะใหม่กว่าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีพ่อผมด้วย
โอ้อาพันนา
ใช่ เล่นเป็นตัวร้ายเล่นเป็นปอบดำในเรื่อง
อ๋อ โอ้โห
<laughs> หนังนี้ดังครับต่างประเทศชอบมาก
อ๋อ
ใช่เพราะว่า มันได้ culture เต็มๆเลย มันเป็นหนังเกี่ยวกับภาคอีสานพวกเรื่องชุดเรื่องอะไรเงี้ย
อืม โอ้นี่น่าจะคลาสสิกมากเลยอ้าวเกิดมาลุยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อาพันนาป่ะครับ
อันนี้คุณพ่อผมครับเป็นเกิดมาลุยเวอร์ชั่นแรกเป็นหนังเรื่องแรกที่พ่อผมทำลงทุนสร้างเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
ผมเห็นว่ามันมีทีมงานเขียนว่าทีมสตันแมน PPN นี่คือทีมของคุณพ่อป่ะครับ
ใช่ครับเป็นชื่อเก่าในตอนที่เขา
อ๋อ
ทำอยู่หนังสายเพราะว่าอันนี้ก็คือหนังสายเหมือนกัน
รางวัลเพียบนี่คือรางวัลอะไรบ้างครับ
ครับผม นี่ก็เป็นรางวัลแบบผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยครับ
นี่องค์บาก
ให้แล้วก็เป็นรางวัลจากหนังเรื่องต่างเรื่องต้มยำกุ้ง เรื่องบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ
ร่วมค้นโดย วิวัฒตคลินิก คลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ Principal Healthcare
อย่างตองเองแบบเห็นแล้วประทับใจหรือว่าเกิดแรงบันดาลใจตอนไหนครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราควรทำได้เนี่ย
ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจของผมอะผมจะมาได้ตอนโตแล้วตอนช่วงเรียนมหาลัยผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ผม ทำมันมาตั้งแต่เด็กเราซึมซับมันมาเราเคยชินกับการไปกองถ่าย
อืม อืม
เราเคยชินกับการแบบอยู่ดีก็ถูกจับเข้าไปเล่นอยู่ในหนังบังเอิญว่ามันเป็นหนังแอคชั่นแล้วแบบเราเป็นเด็กผู้ชาย มันก็ใช่มันก็ไปกันง่ายอยู่แล้วมันคลิกกันง่ายเราก็ชอบเตะต่อยก็ทำตามพี่เขาพี่เขาตีลังกาก็ไปเล่นด้วย
ผูกพันกันใช่ อืม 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 แล้วความเฮี้ยบเป็นไงครับเขา ดุไหมฮะ
เวลาผมซ้อมเนี่ย
ครับ
เวลาบางทีพี่สตันเขาก็แบบของตองก็ไม่ต้องซ้อมเยอะก็ได้อะไรเงี้ยเขาโดนด่าทันทีเลย
อืม อ่า อ๋อเออ
ก็คือทุกคนต้องซ้อมเท่ากันหมด
มาตรฐานที่บอกว่าทุกคนต้องทำได้ทุกอย่างเท่ากัน
ใช่ต่อให้เด็กแค่ไหนอะถ้าเขาสั่งให้วิดพื้น100คุณก็ต้องวิดพื้น100แต่ว่าพี่คุณจะทำเสร็จภายใน5นาทีแต่คุณจะทำเสร็จภายใน20นาทีก็เรื่องของคุณแต่คุณต้องทำเท่ากัน
อ๋อ อ๋ออืม เรารู้ตัวแล้วว่าเราอยากทำด้านนี้อะไรเงี้ย
ครับ
อันแรกๆเป็นอะไรครับสิ่งที่ทำ
สิ่งที่ทำตอนแรกๆผมไปทำเป็นผู้ช่วยพ่อก่อนพ่อให้ทำอะไรก็ทำไปช่วยในกองถ่ายเช่นแบบโอเคอ่านบทช่วยพ่อ
อ่าฮะ อืม
หรือช่วยเขาถ่ายเวิร์กช็อปแอคชั่น
อ่าอ่าอา
เพื่อที่จะพยายามทำภาพขึ้นมาให้มันเสมือนจริงที่สุดการเล่นให้มันเสมือนจริงที่สุด
อ๋ออืม
แล้วก็เราก็จะถ่ายแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ส่งให้ผู้กำกับหรือให้ทีมงานทุกคนดูอันนั้นผมก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยเราไปช่วยตัดต่อ
ครับ อืม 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 อย่างตองถอดสูตรความสำเร็จตอนนั้นของพ่อมาใช้ในตอนนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วก็ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่าง
ใช่ๆที่เราจำได้ที่เราได้ฟังตอนที่พ่อเล่าให้ฟังหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่พ่อทำงานเรื่องอื่นเขาก็จะมีวิธีการทำงานที่เป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ได้ปรับนำมาใช้ในหนังปัจจุบันแล้วก็หนังในโปรเจกต์ในอนาคตต่อไปอะไรเงี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม ครับ
เรามีไอเดียว่าเราอยากจะทำ ศิลปะการต่อสู้หลายๆอย่างทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีไทยฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยให้มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
วิธีการทำงานของพ่อเขามีหลักการแล้วก็มีมาตรฐานที่เขาออกแบบไว้ซึ่ง
อืม
เขาอะจบวิทยาลัยพละศึกษามหาสารคามซึ่งเป็นวิทยาลัยพละที่สอนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะสอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลตะกร้อ
อ๋อ อืม อ่า
ยิมนาสติกมวยไทยมวยสากลเขาไปเรียนเพื่อที่ว่าจะได้นำ
อ่า
หลักสูตรนำความรู้ที่เป็นมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของประเทศไทยเป็นสากลนะครับแล้วก็มาบวกกับเทคนิคการทำงานในกองถ่ายที่เป็นการทำงานกองถ่ายของปัจจุบันนำสองสิ่งนี้มาผสมกันแล้วก็ออกมาเป็นแนวทางในการทำงานแอคชั่นซึ่งมันก็จะทำให้เขา
อ่า อ่า ครับ
พัฒนาได้2อย่างคือ 1เพิ่มศักยภาพนักแสดงรุ่นพี่จารุ่นพี่เดียวพี่จ้าพี่อะไรเงี้ยเขาก็จะนำ
อืม อืม อ่า
basic ที่ถูกต้องจากกรมพละศึกษา
อ่า
มาใช้ต่อ2คือเพิ่มศักยภาพทีมงาน ในการทำงานแอคชั่นว่าตากล้องควรจะไปยังไง
อืม ครับ อืม
เวลาเล่นท่านี้ถ่ายมุมไหน
อ๋อ
ถึงจะดูออกมาดีที่สุด
จะได้รู้สรีระที่มันสวยงามเนาะ
ใช่เสื้อผ้าต้องเป็นยังไงสำหรับการเล่นแอคชั่น
อ่า อ๋อ
ทีม art ทีม prop อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นแอคชั่นต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ใช่
อืม ที่ผมเห็นว่าเขามีอุปกรณ์มีกล่องเนี่ยไว้ทำอะไรครับ
กล่องพวกนี้เราบางทีเราไว้เซตฉาก เช่นแบบอันนี้เป็นเสา
โดนอัดกระแทกอะไรเงี้ยครับ
สมมติ ใช่เป็นเสาอัดกระแทกหรือว่า
อ๋อ
กล่องพวกนี้ก็สามารถใช้รองรับเป็น safety เอาไว้ตกที่จากที่สูงได้
อ๋อ
แล้วก็เอามาเป็นเซตเป็นฉากเวลาเราถ่ายเป็นแบบว่าเป็น draft
อืม
เป็นเวิร์กช็อปให้กับทีมงานทุกคนดูเงี้ยก็เช่นแบบตรงนี้เป็นห้องนะตรงนี้เป็นกำแพงนะอะไรเงี้ยเรามาเซตทำได้
อ่า ครับ อืม มีอีกมากมายเลยครับผมเห็นมีเสื้อเกราะอาวุธอะไรเต็มเลย ไรเฟิลนะครับ
ใช่อันนี้เราก็เซตขึ้นมา
อ๋อ
ใช้ยางอะไรเงี้ยใช้ยางทำเพราะว่าบางทีเราเอากระแทกกันเราเอาตีกันก็มันจะได้ safety แล้วก็มีดสั้นแบบนี้
อืม อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นยางที่โอ้
โหเบามาก
ใช่ เวลาเล่นกันมันจะได้ไม่อันตรายอันนี้ขวาน
โห
ปลอมอันนี้ เป็นไม้แล้วก็อันนี้เป็นพลาสติก เป็นยาง
เขาบอกว่าฉากที่ปาก็ซ้อมอย่างนี้ก่อน
ใช่ใช่เวลาต้องฟันโดนแขนก็จะไม่เป็นไรก็จะ safe
รบกวนฟันผมสักทีได้ไหมแบบเอาแบบปาดไปเลย โอ้ไม่เจ็บโอเค
เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร
อยากเห็นเขาทะลุกล่องมากเลยมันเหมือนอัดได้ไหมหรือว่าผมเฮ้ยโห โห
ใจเย็น
สุดยอด อยากลองเองเลย
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเสื้อสลิง
อันนี้เกี่ยวไหมครับ
อันนี้เป็นนั่งร้านเอาไว้เซ็ตเช่นแบบเราจะทำสลิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปเซ็ตสายเคเบิลข้างบน
อ๋อมีสลิงอยู่
ใช่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ชุดอย่างนี้มันจะเป็นชุดที่พวกนักแข่งมอเตอร์ไซค์เขาขับกันเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าเราเอามาประยุกต์ได้ประยุกต์ใส่กับร่างกายใต้แบบใต้เสื้อผ้า เช่น
กันกระแทกเหรอครับ
ใช่การกระแทกเวลาเช่นแบบคิวตกบันได
อ๋อ
พื้นเนี้ยของเราอ่ะมันเป็นพื้นยาง
ครับ
มัน safety อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นที่จริงมันอาจจะเป็นพื้นปูนหรือพื้นดินแข็งๆเงี้ย
อืม อืม อ๋อแต่ว่ามันใส่ได้แค่ตอนซ้อมใช่ไหม
ใส่ตอนจริงก็ได้ครับขึ้นอยู่กับการดีไซน์เสื้อผ้าอย่างเช่นแบบเวิร์กช็อปผมทำไปผมจะมีคิวแบบเนี้ยที่ต้องแบบตกจากบันไดกลิ้งปุ๊บปุ๊บ
ได้อ๋อ อ๋อครับ อืม อืม อืม
งั้นทีมเสื้อผ้าหรือผู้กำกับหรือผู้ช่วยอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็จะกำหนดไปเลยว่าเขาต้องใส่เสื้อผ้าแขนขายาวนะ
อ๋อเบื้องหลังเขาอาจจะมีตัวซับกันกระแทกอ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าจะได้ใส่ตัวเนี้ยข้างในได้แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เป็นแขนขายาวทับอีกข้างนอกอีกทีหนึ่ง
อ่า อืม โอเค รบกวนช่วยกระแทกผมนิดนึงได้ไหม
อันนี้ข้างหลังเขาก็จะมี safety เนาะเวลาตีก็จะไม่ค่อยเจ็บ
ไม่เจ็บเลย
โอเคไหมเออ
โอ้ตองแล้วบอกว่าอันนี้มันกันกระแทกได้เยอะมากแต่ว่าผมเห็นบางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ในเรื่องอะแล้วน้องๆเขาไม่เจ็บกันเหรอครับถ้างั้น
<laughs> ครับ เจ็บครับ
ใช่
แต่เราจะมีเทคนิคของเรื่องเกี่ยวกับการล้มต่างๆที่เช่นเอ้ยเราต้องเก็บศอกนะไม่เอาศอกกระแทกพื้นก่อน
อืม อืม อืม
เอาช่วงหัวไหล่ลงก่อนเอาช่วงส่วนหนาของตัวลงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
เราจะมีเทคนิคเกี่ยวกับการล้มโดยที่ไม่มี safety อยู่
อือฮึผมว่าอันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้ามันเจ็บยาวขึ้นมาถ่ายต่อไม่ได้ก็เดือดร้อนหรือบางทีถึงขั้นเสียชีวิตก็มีใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อช่วย ใช่ใช่ ในวงการมีแต่ของทีมผมไม่มี
ใช่นี่เป็นสถิติที่สวยงาม
ไม่มี
สตันท์แมนจริงๆมันไม่ได้มีเป็นอาชีพหลักจริงๆมันเป็นเหมือนทุกคนเป็นฟรีแลนซ์หมดเลยพี่บางทีไปบางกองถ่ายเขาไม่ให้ค่าเลยเพราะว่าแบบเขาคิดว่าเราแค่มาทำงานให้เขาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆสตันท์คือสำคัญมากจะทำให้หนังสนุกทำให้หนังดูมันถ้าพวกนี้เขาไปเล่นเขาเจ็บตัวมาเขาพักยาวไงพี่มันไม่คุ้มกับที่เขาเสี่ยง
สตันจะมีปัญหาในเรื่องของพลาการบาดเจ็บพอไปใช้ประกันเนี่ยเขาจะถามเราก็ไม่สามารถตอบตรงๆได้ว่าเราเป็นสตันหรืออะไรอยากให้มีอะไรที่แบบดูแลอาชีพสตันแค่นั้นเองครับผม
ถ้าเทียบระดับศักยภาพของสตันท์แมนบ้านเรานะครับกับระดับโลกระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเรามาตรฐานได้ไหมความสามารถ
ถ้าพูดถึงความสามารถใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเลยครับ
ใช่ใกล้เคียงกันอันที่มันต่างกันคือต่างประเทศเขาอาจจะมีพวกสมาคมสตัน
อ่า
ใช่ที่เขาจะ co กับทางรัฐบาล
อือฮึ
รัฐบาลก็จะมีพวกเงินทุนสนับสนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะพัฒนาเกี่ยวกับวงการสตันแต่ของประเทศไทยยังไม่มีอยากผลักดันพัฒนาเรื่องบุคลากรของสตันเพราะตอนนี้สตันหลายๆคนเนี้ยเขากระจัดกระจายกันอยากจะรวบรวมแล้วก็พัฒนาให้ทุกคนมีศักยภาพสูงขึ้น
อ๋ออืม อืม อือฮึ อืม อืม
เท่าๆกันผมกับลุงปรัชญาปิ่นแก้วกำลังคุยกับทางภาครัฐอยู่
ครับ อือฮึ
ว่าจะจัดตั้งเป็น Academy นี้นะครับ
อือฮึ
Academy เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมทำงานร่วมกันแล้วก็จะเป็นศูนย์กลางในการค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อนำมาพัฒนาวงการสตันเพราะว่าจากที่ผมหาข้อมูลมาครับ
อ่า อืม อืม อือฮึ
อย่างปีที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี
อ่ะฮะ
มีหนังต่างประเทศเข้ามาถ่ายในไทยประมาณ50เรื่องแล้วก็ใช้สตันไทยไปทั้งหมดประมาณ600กว่าคนถ้าสมมุติว่าคนไทยเก่งขึ้นกว่านี้ล่ะ
อืม
หรือว่าสถานที่ฝึกซ้อมในไทยมีมาตรฐานมากกว่านี้ล่ะ
อ่ะฮะ
มันก็อาจจะเรียกเงินเข้าในประเทศให้ได้เยอะกว่านี้
โอ้ ผมเข้าใจละอย่างที่เนี่ยถ้าได้เป็นศูนย์กลาง
ใช่
academy จริงๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่แบบถูกฝึกมาอย่างถูกต้องคนใหม่เข้ามาคนที่อยู่ก็สามารถอยู่ได้
ครับ ใช่ ใช่
ด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายเนี้ย
ใช่
ยกตัวอย่างได้ไหมพี่แบบว่าต่างชาติมาถ่ายบ้านเราเราใช้ทีมของเราอย่างเงี้ยครับ
ที่น้องๆ stunt ได้ไปเล่นก็จะมีพวกเรื่อง Extraction ที่คริส เฮมส์เวิร์ธเล่นเป็นพระเอกของ
อ๋อ
Netflix แล้วก็ The Cave เป็น13 หมูป่า
อ่าฮะ
ใช่ที่เป็นของ Netflix HBO ก็ไป
อ๋อ
Miss Marvel ก็ไปอย่างล่าสุด The Creator ก็ไป
หูเยอะนะเยอะอยู่นะ
ใช่ The Creator The Meg ภาค 2 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไป
เออ อ๋อคุ้นหูคุ้นตาทั้งใหม่ทั้งเก่ามีหมดแต่เราใช้มาตลอด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ปีหน้าผมก็จะเปิดโปรเจกต์หนังใหม่ของผมก็จะใช้วิธีการที่พ่อผมสอนมาถ่ายทอดให้กับน้องๆควบคู่กับว่าพัฒนาโครงการที่เป็นโครงการ Stunt Academy ขึ้นมาผมคุยกับลุงป่ายไว้แล้วว่า
อืม
ถ้ารัฐบาลผลักดันให้เกิด Academy เนี้ย
อ่า อืม
ผมจะไม่ใช้ชื่อพันนาสตัน
เอ้าเหรอครับทำไมอ่ะ
เพราะผมไม่อยากให้มันเป็นของคนใดคนหนึ่งผมอยากให้สิ่งนี้มันเป็นของประเทศอะ
อืม
เวลาฝรั่งเขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าฉันอยากฝึกซ้อมสตันที่ไทยอะฉันอยากมารู้ว่าสตันไทยเขาซ้อมกันยังไง
อ่า
มาที่นี่
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณอยากทำงานคุณอยากทำหนังคุณอยากมีทีม stunt ไป support คุณก็เลือกใช้เอา
อืม อืม
เด็กต่างจังหวัดหรือเด็กในกรุงเทพก็ตามที่บอกว่าพี่ผมอยากเรียน stunt ที่ไหนผมอยากเริ่มทำงานแบบนี้ผมอยากซ้อมผมจะไปที่ไหน
อ่าก็จริงก็จริง
ก็จะได้มาที่นี่ที่นี่จะเป็นที่เอาไว้แบบว่าสำหรับพัฒนาบุคคลพัฒนาวงการอย่างเดียวเราทิ้งระบบไปแล้วก็จะมีคนที่คอย
อืม อืม
support ตลอดเวลา
การเดินทางสำรวจเรื่องราวของผู้คนของผมในวันนี้ ได้เรียนรู้อะไรแปลกใหม่มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของคนที่เลือกยอมให้ตัวเองเจ็บตัว ด้วยความรัก ความชอบ และความมุ่งหวังให้ภาพยนตร์แอคชั่นไทยนั้นสมจริงยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือเรื่องราวของคนที่เลือกเดินตามสิ่งที่ผู้เป็นพ่อได้ปูทางไว้ให้ และพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆ หวังว่าการเดินทางของผมในวันนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน ได้ค้นพบความรักและความชื่นชอบของตัวเอง เพราะถึงจะเป็นความรักที่เจ็บตัว แต่มันอาจเป็นความเจ็บปวดที่งดงามก็เป็นได้ครับ 哪里？